สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับทีมงานครับ เฮ็ดหยังมื้อนี่ โครงการไก่ครับคลิปนี้ ผมครับ โครงการไก่ครับ เก็บไข่ครับคลิปนี้ เอาผมกับที่นั่งหมู่อยู่หม้องนี้แหละไอ้น้องเขาเก็บ นี่คือการเก็บไข่ครับ นี่ครับ มาทางแหลมลงครับ ให้น้องเขาเก็บไป ผมก็สิยืนหมู่ครับ บ่เฮ็ดหยังหลายครับ ไก่ก็ฟังเพลงเป็นคือกันนะครับ นี่ครับ ไก่ก็สิได้เก็บแล้วล่ะครับนี่
เก็บมือไหนเพิ่นมามา วันจันทร์
ครับคลิปต่อไปก็สิ เป็นคลิปเกลือไก่เนาะแล้วก็สิพาได้เบิ่งครับเกลือไก่ตอนตอนเช้าครับ แผงหนึ่งอย่างน้อยหัวหน้า
สามสิบ
สามสิบหน่วยมันหย่อนเสียงว่าไป เปิดพัดลมบ่ดีครับเพิ่นเปิดพัดลม สุดยอดอีหลีหกชิบหายเลย ธุรกิจพันล้านครับ นอกจากรถไถเกลือไก่ครับ บ่แม่นไก่เจ้าของนี่ไก่คนอื่นครับ แม่นบ่หัวหน้า โอ้อาหารนี่ผสมหลายอย่างครับอาหาร อาหารผสมหลายอย่างครับ ไก่พันธุ์ครับ ไก่พันธุ์ไฮไลท์บาวครับ มีอย่างหลายครับ มีทีมงานเก็บไข่ครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิฮอดสิบนาทีวะ หาไป เฮ็ดจั่งใดค่อยสิฮอดสิบนาทีครับนะครับมื้อเช้าก็เปลี่ยนหัวอาหารไปแล้วครับนี่ ฟังเพลงพร้อม นะครับ อันนี้สามโลแปดครับหัวอาหารที่ให้ครับอันนี้สามโลเจ็ดครับ อันนี้ อันนี้ก็สามโลเจ็ดด้วยกันครับอันนี้ก็สามโลเจ็ดครับ
จะสอนไม่ลูก
แล้วก็สิสอนเรื่องสอนแผงไข่นำนะครับ น้องเขาก็ยังบ่เป็นปานใดเนาะ นี่ครับของตักอาหารนี่ตักซิ่งครับ หัวอาหารครับสอบหัวอาหารครับ ในซุ้มที่มันมุนครับนี่เปลี่ยนออกครับ
สิสามแผงกับพ่อสามแผง
ก็สิเฮ็ดเป็นเบิ่งขั้นตอนเนาะครับยามมื้อเช้าก็สิเกลือไก่เนาะครับ อันนี้ตอนเวลาบ่ายสามครับลัดวัดลัดขั้นตอนครับเก็บไข่ก่อนเลย ยามมื้อแลงก็มาปิดพัดลมครับแต่ว่า สิมีคนมาปิดอยู่ดอกครับ เก็บแล้วก็แจ้งเพิ่นครับบัดนี้อยู่กับทีมงานครับ มาสองคนครับบัดนี้ สุดยอดเลยดีดิ โอ้ยำเสียง อย่าพึ่งนับซ่อนไข่ซ่อนแผงไข่เพิ่นเบิ่งดู ซ่อนแผงไข่เพิ่นเบิ่งแหน่ ซ่อนแผงไข่เพิ่นเบิ่งแหน่สลับกัน บ่แม่นบ่แม่น นี่ครับซ่อนแผงไข่ที่ถูกต้องครับนี่คือสลับกันครับนี่เห็นบ่ ตัวนี้ครับตัวนี้นี่ครับเห็นบ่สลับกันไปเรื่อยๆครับ ต่อไปกับตัวนี้ขึ้นมาใส่ตัวนี้ครับ บ่ให้มันถึกล็อกมัน บ่ยับไปเออไล่นั่นล่ะเออให้มันให้มันสิไม่ลงล็อกอยู่หรอก เนี่ยครับนี่ล็อกมันคลึกเลยครับเพราะมันถึกล็อกมันละ ซ่อนนี่บ่
แปดแปดสิบสี่หน่วย
ใครได้แปดสิบทีหน่อยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เกียร์อาหารเนี่ย เอ้ยไม่ค่อยจะหอดสิบนาทีเฮากัน
โอ้ไก่ถึงบ่มีคนหัวอาหาร
ต้องเกลืออาหารนะครับนี่ ผู้ได้เกลือล่างถึง เมื่อเช้าเนี่ย มีแต่ใยแมงมุมครับเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำเนาะครับนี่ถังน้ำมัน ไม่อย่างไรครับปิดประตูก่อนครั้งแรก ครับอันนี้จะเป็นถังน้ำเนาะ ถังน้ำตัวนี้ก็จะเป็นล่างล่างครับนี่ ล่างนี่ครับตรงนี้ครับนี่ที่ต่อสายไหม อันนี้ล่างเทิงครับนี่ คือน้ำมันติดตัวออกมาจากแท่งครับ ผู้ใดมาลงไกลบ่เปื้อนผู้นั้นแหละครับมีบุญหลาย ใหญ่แมงมุมเต็ม อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน นี่ก็หัวอาหารเนาะนี่ บ่มีหยังหลายครับ ไข่ครับ ถ้าลังน้อยมันก็จิกแตกครับ ลังน้อยมันก็จิกแตกเนี่ย มากับทีมงานครับ ครับเบื้องตอนต่อไปเนาะ สวัสดีครับ นี่แหละครับหน้าตาโรงไก่หน้าตาข้างนอกนี่ครับแท่งน้ำ อันนั้นทางนั้นนะบ่อกบครับบ่อกบ แล้วก็จะลงตอนต่อไปคือตอน มะเขือเนาะ ตอนนี้ตอนเก็บไข่ครับ เช้าเที่ยงเย็นมาตลอดเนาะ นักกีฬาครับนี่ ไปครับ จำได้เด้อครับบัดนี้ ไปทางใด
มีแรงกว่านี้ไหม
หลังคาครับโอ้กระเบื้อง โอ้ทางอะไรเนาะ นี่แหละครับจมตายอยู่นี่แหละ นี่ครับทาง ครับก็ไม่มีอย่างมากมายครับคลิปนี้ และจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นี่อัศวรรณ
ฮะ
แม่อัศวรรณ ครับก็เดินทางกลับครับ กล้องอาจจะสั้นเนาะขับรถมือเดียว รถสลิงความครับ ครับ
คือ
ต้องให้ทำงาน
นี่แยกอันอันพวก
บ่อัดอัศวรรณ
โอ้ยความแยก
อัศวรรณไหม
ไปลูกเออ
เออถ่ายมันครบสิบนาทีครับ ถ่ายทางเมื่อบ้านนี่แหละ และ ฝากกดติดตามแม่น้ำเนาะ เล่นกล่องมันใหญ่กว่าเก่าด้วยไป คือแบบมันถ่ายได้กว้างกว่าเก่านะ
เพียนคืออะไร
ปลามันครับยังก็
เพียนคือจังหวะ ฮะ
เครียดกูร้อยหนึ่ง
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยละหลายอ่ะ อยากได้ปะ
อ๋อหาสิ ก็ซื้อกินที่หรอก ก็ทำไปหาซื้อเพียนยาก
สร้างเอาได้เน็ต เหี่ยวหัวมึงหัวเว่ยปะ
เอา ไม่มีตัวน่าต้องหาเพียนยากเพียนก่อน
แม่นแล้วของกับของเมืองนอกเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไหนนาแล้วครับงานเบิดละ
อยู่น้ำร้านบ่มีขายอันนั้นมีแต่เคสพลาสติกสีขาว ก็บ่รู้ ใช่
เพิ่นชวนไปเอาไม้อยู่ครับบ่ได้ไปนำเพิ่นเดี๋ยวมื้อใดไปเอาไม้สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ไปกับทีมงานสองคนนี่แหละ ไปว่าไป สิแก้ไม้ทั้งดงนะ แก้ไม้ทั้งดง
ใครแน่
อ๋อก็ลุงเบิดผู้ใดอีกละ มื้อใดนั่นก็สิถ่ายเบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปต่อไปก็สิเป็นการเกลือไก่เนาะ
เบิ่งเด้อบวกข้างหน้า
ผมสิถ่ายเป็นตอนเป็นตอนไปดอกผมว่าที่แรกผมว่าผมสิถ่ายรวม
บ่ธรรมดา
ผมว่าที่แรกผมว่าผมสิถ่ายรวมเบิดนั่นแหละครับแต่ว่าเออเปลี่ยนใจ
นี่นี่ก็บวก
คือถ่ายเป็นตอนเป็นตอนไปโอเค
ก็บวก
รถนำมาข้างหลังครับแอบให้เบิ่งกัน
เครื่องเท่าไหร่ก่อน
เครื่องหยัง
เครื่องสาม
สี่พัน สี่พันสอง แถม power bank แถมหูฟัง แต่ว่าสี่พันซื่อๆนี่เพิ่นบ่แถมหยังอีก
ถ้าซื้อมาสำหรับเรียนจริงซื้อของเพื่อน เอาโป้อันคือของตัวเป็นนั่นล่ะ แบบนั้นล่ะ
ยังมันลื่นซะบ่
จอมันสิเป็นเหลี่ยมงาม
ไม่หยาบข้างหยาบเนี่ยแท้บัด
ที่ข้าแก้ไม่ละย่ำตกตกกัน น้ำเหลือเอง
ฟังแด้
เอากับหัวตา เข้าไปอ่ะ
ครับเดี๋ยวก็สิมีสาระดีๆเนาะครับเกี่ยวกับรถไถเนาะ คนตุปาน คนตุปาน มีสาระดีๆเกี่ยวกับรถไถอยู่ล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ผมก็เอ่อขอพักไปก่อนเนาะกับเรื่องรถไถนี่ เอางานเวียกบ้านเอาซุมเวียกบ้านไปก่อนเนาะช่วงนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า ผมก็บ่มีรถไถคือจั่งช่องอื่นเพิ่นเนาะ มีแต่ทีมงานนี่แหละครับสี่ห้าคน ทีมงานมาแลยายอยาก แม่นบ่ไว้ นี่นะครับ รถกูสะอาดแล้วดิไว้ น้ำครับข้างหน้าทุลักทุเลครับ ที่แรกผมว่าผมมีตั้งเป็นทีมงานทีมงานทุลักทุเลทัวร์ครับ ไปทีมงานทุลักทุเลทัวร์ ไม่มีหยังหรอกครับ สะอาดบ่สะอาดก็ค่อยรู้กันเนาะ หรือว่า
ลงนะ
โอ้แต่ว่าบวกเฮ็ดเลิกครับ
กินได้ปะอ๋อ
บ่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 ลงถือกล้องถือกล้องอยู่
ฮะ
ถือกล้อง
มันก็เชื่อเขากัน
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัว ลาไปส่ำนี้เนาะ ก็ต่อไปคลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็สิเป็นคลิปเกลือไก่เนาะครับเนาะ มีหยังมากมายครับคลิปนี้ กดติดตามให้นำเนาะสวัสดีครับ